Let's go เฮ้ย ก็สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lalalaluné นะครับ ก็วันนี้ตามชื่อปกคลิปเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปสุ่มแพ็กการ์ดมีน่ากันเนาะ แต่เราจะไม่สุ่มในดีลักแน่นอน ไอดีหลักเก็บเพชรไว้กัน เดี๋ยวเราจะไปดูในไอดีรองกันเนาะ ก็ไปกันเลย ป๊าบ แวบมาที่ ไอ ดี แรกเนาะ มีเพชร หนึ่งพันสามร้อย ก็ได้สองแพ็คเนาะ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เรามาดูกันเลยดีกว่า drop rate ก็จะประมาณเนี่ย อันนี้เนาะ อันนี้คลาส S จะเท่ากับตัวอื่นๆเลย S บวก สิบเปอร์เซ็นต์ และ S บวกติดดาว หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่า หนึ่ง สอง สาม แพ็คแรกฮะ จะได้เลยหรือเปล่าเนี่ย คือแพ็คแรก อืม ได้มีหน้าเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ หรือว่า S จะไม่เท่ากับตัวอื่นนะ อืม ถ้าผมแปะผิดต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูแพ็คที่สองกันดีกว่า อุ้ย อ่ะ แพ็คสองเนาะ นี่ แพ็คที่สอง คือเราเจอตั้งแต่แพ็คที่สองเลยได้ไหม ตั้ง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ มา พิวพิวพิว เนี่ย วิสกาเลตเนาะ เจอสกาเลต ก็ โอ้ย มาเดี๋ยวเราแวบไป ไอ ดี ต่อไปกันเนาะ ไอ ดี ต่อไปเพจก็เยอะไง เดี๋ยวเจอกันครับ ปิ้งปิ้งปิ้ง แวบกลับมากันที่ ไอ ดี ที่เท่าไหร่เนาะ อ๋อ ไอ ดี ที่สองเนาะ มี สองพันแปด เออ อันนี้ อันนี้เยอะหน่อย น่าลุ้นหน่อย ไป แพ็คที่เท่าไหร่นะ สามเนาะ Let's go เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย มา เฮ้ย ออกอยู่นะ เฮ้ย เอาจริงดิ มาจริง มีหน้าของจริงไม่เชื่อมาดูมิจิ
ถ้าไม่เชื่อ มาดูมิจิดิ
มีหน้าตัวจริงไม่ใช่ตัวแสดง มีหน้าที่ถูกปกของจริง โอ้ เป็นไอดีลองที่โชคดีมาก อุ้ย แพ็คที่สามเราก็เจอแล้วเนาะ ก็หกร้อยคูณสาม พันแปดแรกเราก็เจอแล้ว เป็นอะไรที่โอเคเนาะ ได้เกรดมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราเปิดต่อนะ เอาให้หมดไปเลย ไหนๆก็มาละ Let's go ออกไหม ไม่ ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ ชิวๆแล้วตอนนี้เราเจอละ คลิปนี้ก็สู่สุคติละ สู่ขีดละ เอาให้หมดไปเลย เอาหมดแล้วนี่ ก็อันนี้ไอดีรองเนาะ ของมันจะ มันจะน้อยหน่อยแหละ ก็ไอก็ตามภาษาไอดีรองเนาะ อืม นี่ของจริงไม่ใช่ตัวแสดงเนาะ สุดยอดอะ นี่ไม่ใช่ตัวทดลองนะ ตัวจริงถาวรเลยจริง คือดี ก็ถือว่าโอเคนะ พันแปดแรกออกเลย คือความปังเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไอดีต่อไปเนาะ ไอดีต่อไปของก็เพชรเยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็กลับมากันที่ ไอดีที่สาม โอ้ ไอดีนี้เพชรแบบเยอะมาก สุ่มมันมือเลยแหละ ก็เดี๋ยวตอนแรกอะว่าจะดองเพชรไว้ทำเป็นการ์ดเดือนเนาะ เป็นไอดีรองที่แบบ ก็รักอะ <laughs> มา แต่ไม่เป็นไร เพื่อคนดู เราจะยัดไปให้หมดเลย เนี่ย สี่พัน เนี่ย เอาไปให้หมดเลย Take my diamond and go โอเค จะออกไหม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเนาะ มันจะเจออีกหรือเปล่า นบ ไม่ ไป ต่อ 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 ไม่เสียเวลาหรอก ยังไม่เจอ เหลือห้าแพ็คเนาะ ไปเลย ไม่เจอ โน ไม่เจอ ไม่เจอ เฮ้ย ไม่ออกแล้วอ่ะ ไม่เจอ แพ็คสุดท้าย โน ไม่เจอ เศร้า ก็เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ต่อไปเนาะ เผื่อจะมี ไอ ดี อื่นอีก ป้ายไปกันเลย ก็กลับมาสู่อีก ไอ ดี หนึ่งเนาะ เออ ดูเพชรดิ ได้แพ็คเดียวเองอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ทุกแพ็คก็มีโอกาสเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ไปกันเลย let's go ออกไหม เฮ้ย <laughs> Oh my god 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 โอ้ คือ โอ้โห นี่ไม่รู้ว่าเป็นการอวย ไอ ดี ไก่หรือเปล่านะ เพราะว่านี่ก็ ไอ ดี ไก่ทั้งนั้นเลยเนาะ อุ้ย นี่แต่ออกดีอยู่นะ เอาจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อุ้ย เอาจริง ของเขาดีนะ เฮ้ย ของจริง ไม่ใช้ตัวแสดง จริงๆ นี่ เอาเรื่องนะ หมดแล้วอะ เอ้ย โอ้ย ไอดีนี้ก็เป็นลูกรักด้วยนิดนึงเนาะ โอเค เฮ้ย สอง ไอ ดี เราไปกี่ ไอ ดีนะ หนึ่ง สอง สี่ ไอ ดี เจอสอง โอ้ my god ความปังเนาะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะ เฮ้ย แพ็คเดียวก็ออกเนาะ คือ โอ้โห ก็เดี๋ยวเราไปอีก ไอ ดี หนึ่งเนาะ ก็น่าจะเป็น ไอ ดี สุดท้ายแล้วแหละที่ผมเตรียมไว้เนาะ Let's go Let's warp ไปกันเลย มาครับ ก็ ไอ ดี สุดท้ายแล้วเนาะ อืมฮึ โอ้ โอ้ ออกดีจริงๆ ไป ไม่เสียเวลาละ มาไหม หกร้อยป้าย ไม่ออก ไม่ออกเนาะ เฮ้ย แต่ว่าเอาจริง เอาเรื่องอยู่นะ หมดแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ย หมดจริง ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับไป ไอ ดี หลักเนาะ ก็กลับมาที่ ไอ ดี หลักกันเนาะ ก็วันนี้ผมขอสรุปเลยแล้วกัน เราไปมาทั้งหมด ห้า ไอ ดี เนาะ เสียเพชรไปประมาณ จำไม่ได้อะเนาะ เดี๋ยวดูปกคลิปเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมใส่ไว้ในปกคลิปว่าเสียเพชรไปประมาณเท่าไหร่เนาะ ก็ ห้า ไอ ดี ได้มาสองตัว สอง ไอ ดี ตัวละ ไอ ดี ถือว่าโอเคเลยเนาะ สำหรับ drop rate หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าออกดีเอาเรื่องนะ เอาจริง ชอบนะ โดยสรุป ถ้าถามว่าน่าทำไหม ดูดวงก่อนทำ <laughs> ดูดวง มันแล้วแต่ดวงคนอ่ะเนาะ ก็มันเป็นเกมกาชาเนาะ drop rate มันก็อยู่ที่ drop rate เนาะ อยู่ที่ drop rate อยู่ที่ดวง ผมก็ไม่สามารถตัดสินได้ว่ามันน่าทำไหม แต่สำหรับมือใหม่นะ ถ้ามีเพชรเยอะผมว่าน่าทุ่มอยู่นะ เพราะว่าตัวละครมันไม่ได้มีออกแค่มีหน้าไง มันมีออกตัวธรรมดาตัวอื่นด้วยเนาะ แล้วเราก็พอเราไปรวมมันก็จะได้ตัวติดดาวตัวนั้น ซึ่งเราอาจจะชอบก็ได้ อืม อันนี้ก็น่าสนใจอยู่เนาะ แต่ถ้าโชคดีก็จะเปิดได้มีหน้าที่ถูกปลุกเลย ก็เป็นอะไรที่ปังอะเอาจริง เฮ้ย คือตอนแรกเปิดคลิปอะที่คิดจะทำคลิปเนาะ ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ คิดว่าจะได้ตัวสองตัวหรืออาจจะไม่ได้เลย ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้ สองตัวสอง ไอ ดี เนาะ ก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืม คือดกโจไฮโย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ